ไม่ครับผมหูตึงครับเพราะไปรบเวียดนามมาหูตึงหูตึงจริงหมอพูดต่อ
ค่ะ การทำ bone scan หรือ bone density เนี่ยนะคะมีความจำเป็นขนาดไหนคะ
คือ
ควรจะทำเมื่อไหร่
คืออย่างนี้นะครับโดยทั่วไปเนี่ย ถ้า หนึ่งมีภาวะของพันธุกรรมเรื่องกระดูกบางกระดูกพรุน ควรจะทำ อันที่สองคนไข้ที่กินยาบางอย่างเป็นประจำเช่นในกลุ่มของสเตียรอยด์ ก็ควรจะทำ อันที่สาม พวกที่ขาดฮอร์โมนแล้วก็ควรจะทำ นะครับขาดฮอร์โมนเพศแล้วก็ควรจะทำ เพราะพวกนี้ แต่จริงๆถ้าทำแล้วเพื่ออะไรมันก็ค่อนข้างจะสายเพราะว่าคือบอกว่าขั้นกระดูกบางกระดูกพรุนแล้ว นะครับมีอันนี้ถ้าถามว่าควรจะทำไหม เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านประจำเดือนหมดแล้วมีญาติพี่น้องกระดูกหลักหักง่ายอะไรง่ายทำเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะทำกับร่างกายยังไงเราจะต้องเริ่มออกกำลังกายนะเราจะต้องกินแคลเซียมนะหรือมีตังหน่อยเราต้องไปกินพวกบิสฟอสโฟเนตนะอะไรนะที่บอกว่ากิน3 ปีต้องหยุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระดูกจะหักอีกก็แล้วแต่เราก็เพราะอันนี้เป็นโรคของการเสื่อมสภาพเกี่ยวกับการชราซึ่งค่อนข้างจะให้คำตอบยากแต่ถ้าไม่มีข้อห้าม เช่นไม่มีตังใช้ทำแล้วนั้นท่านตรวจมันก็ช่วยดูแลท่านได้ครับเป็นการเช็คร่างกายของท่านอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันกระดูกหักเพราะว่าถ้าท่านกระดูกข้อสะโพกหัก 50% ตาย นะครับ 50% ตาย ไม่ผ่าตัดตาย 100% ภายใน1 ปี 50% ตายในกรณีที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็มี เพียง 25% นั้นที่กลับไปเดินได้อีก 75% ต้องอยู่บนรถเข็นเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามถ้าข้อสะโพกหักเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรืออันที่สองที่มีคำถามมากระดูกหลังหักท่านก็เตี้ยลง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 แล้วท่านก็จะเจ็บมาเจ็บด้วยชายโครงบ้างเจ็บหลังบ้างอะไรบ้างมันก็แก้อะไรไม่ได้เพราะกระดูกมันตึกมันทรุดแล้วครับมันอะไรไปค้ำมันก็ไม่ขึ้นคือไม่ว่ายาอะไรก็ตามมันที่ให้ไปเนี่ยผมไม่เคยเจอนะครับว่าทำแล้วกระดูกมันแข็งขึ้นนี้มีแต่มันไม่เร็วลงเมื่อเทียบกับอายุแค่นั้นเอง มันไม่มีทำให้แข็งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันถึงขั้นนั้นเนี่ยเราหรือก่อนที่เราจะแก่ถึงขั้นนั้นที่ว่าอะไรนั้นเราก็เมื่อตอนเนี้ยประจำเดือนเราหมดแล้วหรืออะไรแล้วเรามันบางเว้ยเราก็เริ่มออกกำลังกายกันที่ยังออกได้ยังอะไรได้เราก็ออกไม่ใช่มาถึงป้าไปออกกำลังกายกูจะไปออกไงกูเดินไม่ไหว ใช่ไหม มันก็ทำไม่ได้ว่ามันก็โรคมันเอากินแคลเซียมไม่ออกกำลังกายกินแคลเซียมหินปูนก็ไปเกาะที่อื่นอีกเพราะไม่ออกกำลังกายมันก็โรคหมอทำอีกอ่ะก็ตามมาเป็นโรคว่าไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการกินแคลเซียม อึดอัดใจเกิน ให้กินก่อนนอนกินนมก่อนนอนกินเพื่อให้ขี้ได้โทษนะครับเพื่อขี้ไหลแค่นั้นเอง กินนมอย่าไปกินก่อนนอนกินมื้อเช้ามื้อกลางวันกินแล้วต้องออกกำลังกายแคลเซียมมันจะดูดซึมครับ กระดูกต้องหิวแคลเซียมมันถึงจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายถ้ากินแล้วกระดูกไม่รับน้ำหนักอย่าไปกินกินแล้วไปกระดูกหินปูนไปเกาะที่อื่น เจ้าหน้าที่เขายกป้ายออกไปทิ้งแล้วครับเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วเอาขอคำถามสุดท้าย
ค่ะ ค่ะขออีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะของ ตรงนี้นะคะการเจ็บฝ่าเท้าค่ะเวลาเดินยืนแล้วก็เจ็บมากค่ะลุกจากเตียงเนี่ยเจ็บมากเจ็บจี๊ดๆนะตอนนี้อาจจะเดินไม่ไหวแล้วค่ะ นะคะไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับกระดูกหรือไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับเขาเรียก plantar fasciitis เกิดจากเอ็นฝ่าเท้ามันอักเสบ ถ้าจะเกี่ยวข้องก็คือตรงที่เกาะของเอ็นฝ่าเท้าอาจจะมีหินปูนเข้าไประคายเคืองครับไม่ค่อยหายแช่น้ำอุ่นนวดอุ้งเท้าใส่รองเท้าที่เหมาะสมช่วยท่านได้ครับ แม่หายครับฉีดยาสเตียรอยด์ก็ประดิษฐ์อยู่ในช่วงข่าวขออีกคนหนึ่งลุงแกยกบ่อยแล้วครับขออีกคนครับ นู้นนั่นหูว่าหมอหูตึง
ขอกราบเรียนถามคุณหมอ เวลาบิดคอหรือบางครั้งมันบิดคอโดยบังเอิญนะ มันจะช็อตเหมือนไฟฟ้าช็อตขึ้นสมองฮะ
นั่นนะครับ
เป็นมา 2-3 ครั้งครับ
ครับก็อย่าไปทำนะครับเขาเรียกว่า Lhermitte sign ก็คือเป็นอาการของกระดูกคอทับไขสันหลัง เพราะว่าพวกนี้เนี่ยบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไปหกล้มหกลุกท่านจะเลวร้ายลงไปทันทีเลยนะครับเลวร้ายแล้วลงไข้บันไดเรื่องพยายามหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นเป็นพวกนี้ก็เดินไปไหนนะครับ อย่าคิดว่าเป็นคนมีตังค์เดินหาเศษตังค์ นะครับเดินหาเศษตังค์อย่าไปเงยหน้า อย่าไปนึกอยากจะไปดู ฝนดาวตกหรืออยากไปสอยมะม่วงอะไรเงี้ยแหงนหน้าเงี้ยแหงนหน้าใช้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเอา อย่าไปทำครับแสดงว่ามีหินปูนกดทับแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าท่านดูแลตัวเองได้ จะขับรถก็ขับให้ห่างๆชาวบ้านไอ้ใครจี้ตูดก็อย่าให้มันจี้เราหรืออย่าไปชนท้ายใครอย่าไปให้ใครชนท้ายอย่าไปหกล้มหกลุกคอสะบัดแรงๆอยู่ได้ครับแล้วบริหารให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไว้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทานวิตามิน B1 62 เอาไว้แค่นั้นครับ ครับครับครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณครับทั้ง ผม